ดีฮะ อยู่กันใน jujutsukaisen Phantom Parade นะครับ คลิปนี้รีวิว ID ตัวเองที่จบหอคอย 50 ชั้น แล้วก็การเตรียมทรัพยากร แต่คลิปนี้ผมจะไกด์คร่าวๆ key หลักสำคัญแต่ละชั้นคืออะไรนะครับ ตัวละครที่จบหอคอย 50 ชั้น ตัวที่ติดดาวคือตัวที่ได้ใช้ในหอคอยทั้งหมดนะ จะมีถึงแถวที่ 5 นะครับ ที่ผมใช้ทั้งหมด นานามินี่ได้ใช้ช่วงต้นอยู่แต่ว่าหลังๆมายังไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้รอ buff แต่มันเก่งอยู่ปั้นไว้เล่นตอนนี้ก็ได้ แต่ว่ามันจัด buff ลำบากสักหน่อย แล้วก็ถ้าไม่รีบรอ patch max level 120 จะง่ายกว่านี้ อันนี้ผมต้องจำใจยัด max level ให้โจฟ้า แล้วก็ยูตะเพื่อจะจบใน max level 109 จริงๆถ้าเราไม่รีบอะรอ patch max level 120 มันจะง่ายกว่านี้ แล้วเดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวโนบระผ่านแบบ 50 ชั้นอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ผมเร่ง ผมก็เลยเปิดโจเหลืองมาช่วยก่อน ซึ่งถ้ามีโจเขียวก็จะง่ายกว่านี้ โจเขียวและโจเหลืองแบกหอคอยช่วง 1-50 ได้ดีมากๆนะครับ ตัวที่ได้ใช้บ่อยที่สุดสำหรับผมจะมีโจฟ้ากับตัวมาฮิโตะ ซึ่งเรื่องขัดเนี่ย อันนี้ผมขออ้างอิงด้วย ID หลัก JP ผมแล้วกัน ID หลัก JP ผมอะโจฟ้าขัดแค่ 2 ก็จบ 60 ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องขัดเนี่ยมันมีผลแค่ช่วงขัด 1 ขัด 2 แต่ขัด 5 กับขัด 2 หรือขัด 1 เนี่ยมันไม่ได้มีผลมากขนาดนั้น เพราะเปอร์เซ็นต์อะมันจะหายไปประมาณ 15% ซึ่งเปอร์เซ็นต์มันจะบวกเยอะช่วงขึ้นขัด 1 แล้วก็ขัด 2 ที่เป็น 25% และ 10%นะครับ หลังจากนั้นมันจะบวกแค่ครั้งละ 5%แล้วก็ตัวยูตะเนี่ย อันนี้ผมยังอัพเกรดไม่ตันด้วยเพิ่งจะอยู่เกรดแค่ 10 เอง จริงๆ ตัวยูตะจริงๆผมไม่จำเป็นต้องยัดก็ได้ แต่ว่าตัวนี้ผมอวยอยู่แล้วนะครับ ก็เลยยัดไปเลย เพราะสุดท้ายผมน่าจะต้องมายัดใส่ให้มันอยู่แล้ว ส่วนเมมที่ใช้เนี่ย อันนี้ผมปรับตามสถานการณ์นะครับ ยิ่งเมมเยอะก็ยิ่งมีตัวเลือกในการเล่นค่อนข้างเยอะ แต่ที่ได้ใช้หลักๆเลยจะมีอยู่ 4 ใบนะครับ มีโจโกะ เมมโล่ น้ำหนึ่งใจเดียว แล้วก็เมมฮิล4ใบเนี่ยคือเกือบจะออลาวแต่คือผมจะติดชอบใช้การล่อเป้าด้วยในบางด่าน เพราะว่าแบบถ้าใครดู stream ก็จะเห็นว่าผมชอบหัวร้อนกับมอน มอนมันชอบเลือกตีทำให้ผมหัวร้อน ผมก็เลยจะติดใช้การล่อเป้า หลักๆที่ได้ใช้อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเมม SR ใบนี้นะครับ เมมใบนี้จะช่วยเพิ่ม damage ในการรีด damage ได้ด้วย เมมนี้ก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน เป็นเมมแจก3ใบนี้ก็ได้ใช้ ส่วนในอนาคตใบเนี่ยควรจะขัด1ไว้นะครับ ในชั้นที่ 54 เมมใบนี้จะได้ใช้กับเมงกุมิเหลือง ซึ่ง ID ผมเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ย สภาพ ID มันขาดตัว
仲間の力を理解。
debuff คือถ้าไม่ได้ตัว debuff เลยผมน่าจะไปติดอยู่ชั้น 54 โดยสรุปก็คือถ้าอยากจะรีบเคลียร์หอคอยในช่วง max level 109 ก็ถ้ามีเมเหลืองและโจเขียวมันก็จะง่ายขึ้นมากๆ แต่ถ้าอยากจะเคลียร์เอาเพชรหรืออะไรเงี้ยสำหรับการเคลียร์หอลวงตาแบบค่อนข้างสู้ชีวิตนะครับ อันนี้ต้องใช้คำว่าค่อนข้างสู้ชีวิตเพราะว่าตัวละคร ID ผมค่อนข้างเกลือนะจะมีโจฟ้าขัดหนึ่งขึ้นไป แล้วก็ยูตะเนี่ยผมยัดหินลงไปนะครับ ไม่ได้เปิดจนขัดหนึ่งแล้วก็จะมีตัวแรกแลกเหรียญเป็น ตัวฮานามิและก็มาฮิโตะ2ตัวนี้ กับตัว rare ที่ ตัวนี้ค่อนข้างจำเป็นแล้วก็ ผมดัน skill ขึ้นเลเวล9เลยเพราะเดี๋ยวได้ใช้อีกแน่ๆก็คืออินุมากินะครับ skill 2ขึ้นเลเวล9เลยมันจะเพิ่มเกรดไม้ตายแล้วก็ให้โล่ทีมได้ด้วยคือมันค่อนข้างได้ใช้ยาว skill เนี้ยณปัจจุบันยังไม่มีตัวไหนที่มี skill แบบนี้นะครับนอกจากตัวนี้ปั๊บลดความเสียหายให้ทีมแล้วก็มอบเกรดไม้ตาย หน่วยนี้ก็ขึ้นอยู่กับเลเวล skill ที่เราอัพเลยซึ่งตัวนี้ใช้ช่วยแบก damage สีแดงได้ด้วยนะครับด้วย skill ไม้ตาย skill ไม้ตายค่อนข้างแรงจริงตัวไคโตะเนี่ยผมอยากจะดันไม้ตายขึ้นเลเวล9แต่ว่าหินหมดนะครับก็จะทิ้งไว้แค่นี้ตามเซิร์ฟ JP ก่อนส่วนหลักๆตัว buff ที่ผมใช้ทั้ง3ตัวเดี๋ยวผมจะดัน skill buff โมโมด้วย ตอนนี้ก็ skill buff ทุกตัวเลเวล10หมดแล้วและโกโจที่ผมใช้จบเนี่ยเลเวล skill 3และ4เลเวล10นะครับส่วนยูตะ ไม้ตายเลเวล9นอกนั้นเลเวล8หมดเลยโจเหลืองก็ไม้ตายเลเวล10นะตัวนี้โนบาระผมใช้แบกจนถึงช่วงชั้น30แล้วหลังจากนั้นอ่ะผมเริ่มใช้โจเหลือง มันเลยดันขึ้นไปได้เร็วขึ้นโมโมอันนี้ผมเอาไว้แค่เลเวล9 skill 2แต่เดี๋ยวจะดันขึ้นเลเวล10ด้วยนะครับ หลักๆตัวละครจะประมาณนี้ที่ผมใช้ใน50ชั้นหอคอยช่วงชั้น45เนี่ยที่หลักสำคัญคือเราต้องเคลียร์ไอ้2ตัวเนี้ยมอนหม่ำๆ2ตัวนี้ก่อนที่มันจะใช้ไม้ตายนะครับทีมที่ใช้ต้องควรจะเป็นทีมนี้นะครับ ถ้ามีโจเขียวจะง่ายขึ้นแต่ถ้าไม่มีถ้าใช้โจฟ้าแทนอ่ะตัวอินุมากิอ่ะ ควรต้องมี skill stun level 8ถึง9ขึ้นไปอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยแล้วก็น่าจะต้องรีด่านหลายรอบนะครับอันนี้น่าจะเป็นชั้นที่ยากที่สุดแล้วข้อสำคัญของชั้นนี้ก็คือเราต้องดันเกรดไม้ตายเพื่อที่จะปิดไอ้2ตัวหม่ำๆข้างๆเสร็จแล้วก็วน กลางอาณาเขตมาฮิโตะปิดบอสนะครับ ซึ่งบอสไม่รับ debuff ชั้นนี้ไม่สามารถใช้ debuff กับบอสได้และหากไม่มีโจเขียวกรณีที่ผมเล่นจบชั้น 45 เนี่ยผมใช้เป็นโจฟ้ากรณีที่ใช้ทีมเซนเนี่ยมันจะต้องมี 2 จังหวะที่เราจะต้องใช้ skill stun ของอินุมากินะครับเพื่อ stun บอสให้ได้ 2 ครั้งมันจะเป็นช่วงจังหวะ turn ที่ 5 1 ครั้งหลังจากนั้นขึ้นอยู่กับการวน skill เราต้องวน skill ให้ไคโตะลิงก์กับหมอได้บ่อยๆเพราะหมอโชโกะถ้าลิงก์ท่าไม้ตายกับเพื่อนจะฟื้นฟูสายเวท20 หน่วยซึ่งมันทำให้ 20 หน่วยตรงนี้มันทำให้อินุมาเสกโล่ให้เราได้บ่อยขึ้นนะครับมันเลยจำเป็นที่จะต้องลิงก์ ไม้ตายผสาน2คนนี้ เพื่อให้ไคโตะได้กด skill 3ตลอดซึ่งไมโตะเนี่ยอันนี้ถ้าคนไม่ซวยมาก ไม่ต้องใส่การ์ดใบนี้ก็ได้สามารถเปลี่ยนเป็นการ์ดใบอื่นได้ด้วยแต่เนี่ยผมเป็น คนดวงซวยนะครับ มอนมันหม่ำไม่ค่อยเลือกหน้าหลักๆชั้นนี้จะจบได้ใน40 turn นะครับถ้าวนอะไรไม่ผิดพลาดเลยอ้อแล้วก็เหตุผลที่ต้อง stun 2ครั้งอ่ะเพราะว่า ID เนี่ยไม่มีโจเขียวเพราะฉะนั้นถ้าใครมีโจเขียวก็ลองอ่าน skill ท่าไม้ตายดูนะครับมันจะมีลดเกรดไม้ตายของบอส2จุดไอ้2จุดเนี่ยมันคือ2 turn ที่ต้องใช้ CC นุมากิมาช่วยเพื่อทำให้ turn มันเป๊ะ40 turn นะครับส่วนชั้น46ตอน stream เล่นไม่ผ่านเพราะผมโดนเห็ดมันกระทืบไคโตะผมรัวๆเลยส่วนชั้น46ใช้เซตนี้นะครับเมมก็ตามนี้เลยคือถ้ามีเมมฮิลก็สามารถใช้เมมฮิลได้ด้วยอันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์คืออันเนี้ยมันค่อนข้างลุ้นดวงถ้าใช้เป็นโจฟ้าแทนโจเขียว เพราะโจฟ้าใช้เสร็จแล้วมันจะไม่ออกจากสนามเหมือนโจเขียวนะครับอันนี้ต้องลุ้นดวงให้แบบโจฟ้าใช้เสร็จแล้วก็จะโจฟ้าออกจากสนามอ่ะ ตัวไคโตะต้องรอด ถ้าใครโตรอดก็คือสบายนะครับ พอหมอลงมาก็จะฮิวแล้วก็ลำต่อได้เลย ชั้นนี้ไม่ค่อยมีอะไรลำบากเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าถึงจุดที่ถ้าหมอลงมาแล้วอ่ะเราสามารถวน skill 3ของฮานามิได้ skill 3ของฮานามิอ่ะมันจะ stack debuff ให้ศัตรูทำให้ศัตรูสร้างความเสียหายได้น้อยลง 30% 3 turn นะครับ ซึ่งไอ้ debuff เนี่ยถ้าแปะทับ 3 ครั้งก็ลดไป 90%เลย แล้วก็ turn ที่ไม่สามารถแปะ debuff ได้ให้ใช้ไม้ตายนะ ไม้ตายเนี่ยมันจะ ลดความเสียหายได้ 27%ถ้าอัพขึ้นไปอีกก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์อีก แต่แนะนำว่าเอาไว้แค่ 7 เพราะมันเปลืองหินรุ้ง แต่ถ้าใครทรัพยากรเหลือดันได้นะครับ ตัวนี้ก็ได้ใช้หลายชั้นอยู่ แล้วก็ได้ใช้ในอีเวนต์ค่อนข้างเยอะ หลักๆ คือเราต้องวนวนเหมือนเดิมเหมือนชั้น 45 ตรงที่ ตัวหมอไคโตะเนี่ยต้องลิงก์ไม้ตายกันบ่อยๆ เพื่อจะได้คำสาปมาใช้ skill 3ให้กับฮานามิเหมือนเดิม ส่วนชั้นที่ 47 ชั้นนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าดูจากไกด์ที่ผ่านก็ทีมเซตนี้ก็สามารถผ่านได้แล้วนะครับ แค่เรียง buff ได้ก็ burst ulti ยูตะใส่บอส2ครั้งแล้วก็จบได้เลย ชั้นนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก ถ้าใครเรียง buff ได้แล้ว ถ้ามีเมงุมิก็จะช่วยได้อีกเยอะนะครับ ส่วนทีมที่ผมใช้ผ่านก็จะเป็นทีมเซตนี้ แต่ว่าตอนที่ผมผ่านจะเอาพ่อหนุ่มจุนเปลงมาตรงนี้ ดูความเทพซ่าของจุนเป ส่วนชั้นที่ 48 นะครับ ชั้นนี้เป็นการวน skill จริงๆ ชั้นนี้เล่นทีม basic เลย ทีมนี้เลยครับ เซตนี้เลย ชั้นนี้ไม่มีอะไรยาก วน skill ไปเรื่อยๆ เพราะว่าอินุมากิอะ skill 2เนี่ยมัน stack ลดความเสียหายให้ 41%ฮานามิ stack skill 3ลดได้อีก 30%มันแทบจะทำให้ศัตรูทำ damage เข้าศูนย์เลย ถ้าเราวน skill 2อันนี้ตลอดนะครับ อันนี้วน skill แบบ basic พื้นฐาน ไม่ได้แบบจำเป็นต้อง link skill หรือว่าเรียง skill อะไรยาก ชั้น 49 เนี่ย อันนี้ค่อนข้างปวดหัวนะครับ เป็นอีกชั้นที่ปวดหัวพอๆกับ 45 เลย พอมาเล่นใน patch max level 109 ชั้น 49 ผมใช้เป็นทีมเซตนี้ ซึ่งผมใช้เวลาจบใน turn ที่ 45 นะครับ เพราะว่าชั้นนี้เราควบคุม pattern ไม่ได้เลย บอสมันมี 2 ตัว แล้วบอสตัวหนึ่งมันเป่าพิษ อีกตัวหนึ่งมันตีตีเดี่ยว แล้วมันตีมากกว่า1ฮิต ซึ่งชั้นเนี่ยเราจะควบคุม pattern การเล่นอะไรไม่ได้ นอกจาก ต้องใช้ ฮานามิมาช่วย debuff อย่างเดียวฮานามิจะช่วยลด damage ได้ แล้วก็ทำให้เราเล่นต่อไปได้ แล้วก็พยายาม link skill ไคโตะกับหมอเหมือนเดิม แล้วก็ต้องแบ่งจังหวะที่ จะให้มาฮิโตะลิงก์ร่วมกับไคโตะด้วย เพราะไม่งั้น damage ปิดมันจะไม่พอ แต่ key หลักก็คือ 3 ตัวหน้า link skill พร้อมกัน ตัวฮานามิมีหน้าที่แค่ปิดอาณาเขต แล้วก็ debuff ให้สม่ำเสมอ ก่อนที่โจฟ้าจะลงมา ถ้าโจฟ้าลงมาแล้วอ่ะ มันจะเข้าช่วงติด turn 40 แล้วนะครับ ช่วงนั้นก็ กดล่อเป้าโจฟ้าเพื่อยื้อ turn ให้มาฮิโตะเก็บเกจไม้ตายให้ได้ ชั้นนี้ก็จะประมาณนี้ คือชั้นเนี่ยทำไกด์ค่อนข้างยาก เพราะว่า pattern การตีมันไม่เหมือนกัน แล้ว damage แต่ละรอบไม่เท่ากันเลย แต่ key หลักก็คือการเรียง skill link ไม้ตาย แล้วก็การ ปิดอาณาเขตมาฮิโตะด้วยฮานามิกับวน skill 3ฮานามิ อันนี้ค่อนข้างสำคัญ skill 3ของฮานามิเป็น skill เดียวที่จะลดเผาไหม้ของผีเสื้อตรงนี้ได้นะครับ ชั้นสุดท้ายชั้นที่ 50 ชั้นนี้ขออนุญาตเปิดตรงนี้เลยแล้วกัน เพราะว่า ทีม full buff ของผมมันติดด้วยนะอวดนิดนึง โอเค ผมใช้ทีม full buff นะครับ แล้วก็โจขาดศูนย์ไม่ยัด max level ใดๆ <laughs> โอเค ทีมที่ผมใช้ก็คือแบบวน buff skill โกโจไปเรื่อยๆ ส่วนการ์ดคนน่าจะสงสัยว่าผมใช้การ์ดโนบาระทำไมนะครับ การ์ดโนบาระเนี่ย อ้าว โอเคจิ้มไม่ได้ เอาเป็นว่า ผมเอามาใช้แค่ passive มัน passive บอกว่าถ้าตัวที่ใส่รับ damage ถึงแก่ชีวิต มันจะชุบชีวิตขึ้นมากับ HP อีกนิดหนึ่งนะครับ คือผมเอามาใส่กันแต่ให้นุมากิ buff เกจไม้ตายโกโจต่ออีกสักนิดหนึ่งแล้วก็ผมใส่ใบนี้มาเร่ง damage โกโจให้มัน burst break ได้ทุกรอบการเล่นนะครับ ทีมชั้น 50 ถ้ามีโจเหลือง ชิวๆไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นโนบาระแทนได้ แต่ต้องนับ turn ดีๆหน่อยเพราะมอนมีเสกหน้ามืด แล้วก็ มันมีหลบหลีกหลบหลีกที่จะไม่บอกเราด้วยว่าจะหลบหลีก turn ไหน แต่โนบาระ damage หลักเราจะอยู่ที่การฝังตะปูนะครับ พยายามฝังตะปูให้ได้หนึ่งดอกก่อนใช้ท่าไม้ตาย แล้วก็อีกไกด์ที่เคลียร์ได้ง่ายก็คือใช้มาฮิโตะมาช่วยเบรกนะครับ มาฮิโตะจริงๆสามารถจะเบรกได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้การ์ดสีเหลือง การ์ดเบรกแบบนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ โอเค สรุปหอคอย 50 ชั้นก็ ทรัพยากรการปั้นอะไรก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือ ID ที่เคลียร์แล้ว แล้วก็ผมจะเริ่มดองทรัพยากรไว้ต่อแล้ว จนกว่าจะปลดหอคอย 60 ชั้นมา ซึ่ง ID นี้ไม่ใช่ ID ที่ผมเติม คือผมเติมรายเดือนไว้ครั้งหนึ่งแล้วก็มันเกลือกาชา ผมก็เลยรู้สึกว่างอกอีก ID หนึ่งน่าจะประหยัดกว่า แต่ผมก็จะยังเล่น ID นี้ต่อนะ แต่อาจจะกลายเป็น ID สายฟรีไปแล้ว เพราะผมอยากจะเก็บ story พวกอีเวนต์ทั้งหมดในเกม ตลอดเวลาที่เล่น ซึ่งเซิร์ฟ JP ผมไม่สามารถทำได้ เพราะผมรี ID เสร็จช่วงขีดศูนย์เลย หลังจากนี้ ID นี้ผมจะพยายามใช้เคลียร์คอนเทนต์หอคอย หรือว่า ทำคอนเทนต์แบบ เตรียมไปเรื่อยๆนะครับและหลักตอนนี้ก็เซิร์ฟ global ผมน่าจะไม่เหลืออะไรให้ ฟาร์มแล้วนอกจากอีเวนต์รายสัปดาห์ แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพยายามรวบรวมข้อมูลของเกมนี้เพิ่มขึ้น แล้วก็ลงทีมต่างๆ ที่ใช้เคลียร์ได้ในหอคอยแต่ละชั้น แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะไล่ทำไกด์ ขึ้นมาถึงชั้น 39 ก่อนนะครับ เพราะจนถึงชั้น 39 ทำง่ายอยู่ แต่ว่า ชั้น 40 ขึ้นไปอ่ะ กรณีเป็น ID ฟรีที่แบบเกลือโจเหลืองเนี่ย ถ้าต้องใช้โนบาระมันน่าจะทำยากมาก อันนี้อาจจะต้องใช้เวลา หรือถ้า Max Level มันมาแล้ว อาจจะรอทำช่วงที่ Max Level มันง่ายเลยนะครับ เพราะว่าการผ่านแบบ 50 ชั้นในด้วย ID เนี่ย มันค่อนข้างจะยังฝืนอยู่ใน Max Level 109 ถ้าสำหรับผู้เล่นสายชิลเงี้ย ผมไม่ค่อยแนะนำให้รีบเคลียร์ณตอนนี้ เพราะเคลียร์ตอนนี้ไปก็ไม่ได้อะไร นอกจากเพชรที่มันแจกในดันนั้นๆ แล้วก็มันยังไม่มีแบ่งเปอร์เซ็นต์คนเคลียร์หอคอยเหมือนกับเซิร์ฟ JP ด้วยนะครับ หลักๆหอคอย 50 ชั้นก็จะประมาณนี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ถามเพิ่มได้ แล้วก็จอย Discord หน้าช่องได้นะครับ อยากหาเพื่อนเล่นเกมหรือว่าไกด์ข้อมูลอะไรเพิ่ม แต่แนะนำว่าคอมเมนต์ช่วยกันหน่อยนะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย